ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการดวงดี 12 ราศีครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังผมจาณัฐการแก้วเพิ่มนะครับ ดูดวงโค้งสุดท้าย 2567 มาดูกันราศีต่อไปว่า มีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างนะครับ ราศีต่อไปเป็นราศีพิจิก หรือลัคนาราศีพิจิกตามเวลาตกฟากนะครับ ส่วนผู้ที่เกิดราศีพิจิกก็คือมีดาวอาทิตย์อยู่ที่ราศีพิจิก เกิดตั้งแต่วันที่ 17 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมของทุกปีนะครับ ก่อนอื่นฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ข่าวดีนะครับ โปรดูดวงต่ำสุดในรอบปีนะครับ จากราคา 1,000 2,000 เหลือแค่ 299 นะครับ นะถ้าใครไม่มีตังค์ <laughs> นะเดือดร้อนเรื่องเงินก็ดูให้ฟรีนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ Line นะครับแอดไลน์เข้ามาที่ @natastro นะครับ @ แล้วก็ natastro natastro นะครับ หรือเบอร์โทร 0846472929 นะครับ เป็นการวาง ดูดวงเพื่อวางแผนชีวิตและธุรกิจปี 2568 นะครับ เดินทางต้องมีเข็มทิศดำเนินชีวิตต้องมีเป้าหมายนะครับ ถ้าจะให้ดีให้ชัวร์ต้องรู้ดวงนะครับ ดวงก็เหมือนแผนที่ชีวิตนะครับ ลายมือหรือดวงก็เหมือนแผนที่ชีวิตนะครับ ว่าปีหน้าดวงจะดีมีปัญหาหรือว่าดวงจะรุ่งหรือจะร่วงนะ บางคนก็ดวงรุ่ง บางราศีก็ดวงร่วงนะครับเป็นวัฏจักรเป็นเรื่องธรรมดาชีวิตคนเรามีขึ้นมีลงทุกราศีนะครับ โดยภาพรวมนะครับ ชาวราศีพิจิกเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นปีที่ดีทีเดียวนะครับ ดาวพฤหัสดาวการเงินดาวปุตตะจรมะเร็งลัคนาเนี่ยนะครับถือว่าการเงินโชคลาภหรืองานโครงการใหม่ๆจะประสบความสำเร็จแม้แต่ความรักก็ถือว่าโชคดีมากนะครับ เท่าที่มาดูดวงกับผมมาก็เพิ่งแต่งงานก็มีนะครับ ชาวพิจิก ได้คู่ได้แต่งงานนะ ไปดูเรื่องการงานนะครับ ดาวเสาร์เล็งเรือนกัมมะนะครับ งานเหนื่อยหน่อยนะครับนะจะมีปัญหาเจออุปสรรคเยอะหน่อยนะครับ แต่บางคนอาจจะได้ตำแหน่งใหญ่ขึ้นภาระความรับผิดชอบมากขึ้นนะก็ทำให้มี งานหนักมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ งานจะหนักในช่วงสิงหาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับศุกร์กับเสาร์เล็งกันนะครับ นะ พอเข้าเดือนกันยาก็ปัญหาก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ มาดูชาวพิจิกเนี่ยจะโชคดีด้านการงานนะครับ เดือนกันยายนเนี่ยนะครับหยิบจับงานอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จนะครับ บางคนย้ายจากงานเก่าไปทำงานใหม่ตำแหน่งใหญ่กว่าเดิมนะครับ มีชื่อเสียงเกียรติยศโดดเด่นเป็นที่ยอมรับนะครับ เป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาเจ้านายนะครับ ผู้ที่ตกงานหรือกำลังเปลี่ยนแปลงโยกย้าย หรือต้องการหางานใหม่ทำมีเกณฑ์จะได้งานดี มีความมั่นคงกว่าเดิมนะครับ เดือนตุลาคมการงานเริ่มมีปัญหานะครับมีศัตรูคู่แข่งคอยใส่ร้ายป้ายสีทำลายชื่อเสียงเครดิตนะครับบางคนก็ถูกเพื่อนร่วมงานทรยศหักหลัง ถูกแทงข้างหลัง บางคนก็ถูกนินทาว่าร้ายทำลายชื่อเสียงนะครับ ใส่ร้ายป้ายสี พฤศจิกายนถึงธันวาคม การงานไหลมาเทมานะครับช่วงพฤศจิกาธันวานี่ถือว่าการงานเริ่มดีขึ้นนะครับ คู่ค้าหุ้นส่วนที่หายไปก็เริ่มกลับมาสนับสนุนเจ้าชะตาเหมือนเดิมนะครับ เจ้าชะตาทำงานทะลุเป้าหมายนะครับบางคนได้โบนัสบางคนได้รางวัลเดินทางไปท่องเที่ยวในประเทศหรือต่างประเทศนะครับ เดือนธันวาคมเนี่ยเป็นจังหวะที่ดีทีเดียวนะครับ ธันวาคมดวงได้ปฐมเกณฑ์ด้วยศุกร์เป็น3กับลัคนานะ19 ตุลาคม 2567 ถึง 25 มกราคม 2567 นะครับดวงได้กีตะอุดมเกณฑ์นะครับ ดาวอังคารเป็น9กับลัคนานะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากนะครับ กีตะก็แปลว่าราศี สัตว์ปีกนะครับพิจิกเนี่ยเป็นราศีเดียวนะครับของราศีสัตว์ปีก นะดวงได้อุดมเกณฑ์ก็ถือว่าโดดเด่นนะครับ อุดมเกณฑ์ก็คือดวงเศรษฐีดวง การงานและการเงินอุดมสมบูรณ์นะครับงานเข้ามาเยอะหยิบจับงานอะไรก็จะกลายเป็นเงินเป็นทองนะครับ ในเดือนธันวาคมดวงได้ปฐมเกณฑ์สุขสามเจริญรัตน์ยศยิ่งพระยาแห่นะครับ ชาวพิจิกจะโชคดีจากการเจรจาค้าขายหรือการติดต่อวิ่งเต้นทำให้คู่ค้าหุ้นส่วนหรือลูกค้าเข้ามาเยอะนะครับ2 เดือนสุดท้ายเป็นช่วงที่การงานดีอย่างต่อเนื่องนะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับชาวพิจิก เรื่องการเงินนะครับอย่างที่พูดไปแต่แรกนะครับโดยภาพรวม เงินดีเกือบทั้งปีนะครับตั้งแต่พฤษภาปีนี้ถึงพฤษภาปีหน้านะครับดาวการเงินจรมะเร็งลัคนานะครับดาวพฤหัสกดุมภะกับปุตตะนะ จะได้เงินจากการลงทุนจากคู่ค้าหุ้นส่วนนะ คนที่ผมรู้จักก็เป็นนายหน้าค้าที่ดินรุ่งเลยนะครับดาวเสาร์เข้าเรือนพันธุนะ ได้เงินมาเป็นหลายสิบล้านนะครับ ตอนนี้ถ้าใครมีที่ดินนะครับอยากจะขายที่ในกรุงเทพนะทำเลดีๆก็บอกมาได้นะครับมีนายหน้าสนใจตามหาอยู่แถวบางนาตราดนะครับ มาดูเรื่องการเงินนะครับ ดาวพฤหัสดาวการเงินจรเข้ามาเล็งลัคนานะตั้งแต่ปีพฤษภา 2567 ถึง 13 พฤษภา 2568 ช่วยชาวพิจิกมีฐานะการเงินดีมีความมั่นคงนะครับ บางคนจะได้เงินจากการลงทุนบางคนจะได้เงินจากลูกหลานบริวารลูกน้องบางคนจะได้ เงินจากการเสี่ยง <laughs> โชคถูกหวยถูกลอตเตอรี่ก็มีนะครับ บางคนได้เงินจากคู่ค้าหุ้นส่วนนะบางคนก็ได้จากคู่ครองคนรักนะครับ บางคนได้ทั้งเงินได้ทั้งคู่นะ แต่ก็อย่าประมาทนะครับ อย่าใช้เงินจนเพลินเพราะดาวพฤหัสดาวการเงินเนี่ยไม่ได้มาเดียวๆนะครับจรมาทับกับดาวมฤตยูดาวอาเพศเนี่ยนะครับ อย่าไปลงทุนอะไรที่มันเสี่ยงมากเกินไปนะครับทำให้การเงินพลิกผันพลิกล็อกได้เหมือนกันนะครับ โทษครับ เดือน กันยายนนะครับ ช่วงนี้ดาวพุธเล็งกับดาวราหูนะครับนะเดือนลาภะปุตตะช่วงนี้อย่าเสี่ยงโชคนะ อาจจะพลิกล็อกพลิกผันได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่แน่ดาวคู่ศัตรูเล็งกันนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมศุกร์เล็งเสาร์มา 6-7 เลยนะครับ <laughs> พวกนี้มันไม่มีอะไรแน่นอน เดือนตุลาคม แนวโน้มการเงินเสียหายรายจ่ายเยอะนะครับ ดาวการเงิน ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับ ช่วงพฤศจิกาธันวาในการเงินก็ยังไปได้เรื่อยๆนะครับนะ บางคนได้เงินมาจากการทำงานบางคนได้เงินจากโชคลาภหรือจากการเสี่ยงเล่นหุ้นเล่นหวยนะครับ โทษครับ <coughs> เป็นหวัด <coughs> ช่วงนี้เป็นหวัด โอเค <coughs> เรื่องความรักคู่ครองอย่างที่พูดไปแต่แรกนะครับดาวพฤหัส นะเล็งลัคนานะครับ คนโสดมีโอกาสได้พบรักกับคน ดีมีการศึกษา คนอาจจะเป็นเด็กหน้าตาดีนะครับ ฐานะดีด้วยนะครับ ผู้ที่เป็นม่ายผ่านการหย่าร้างก็มีโอกาสได้พบรักใหม่นะครับ โดยภาพรวมทั้งปีตั้งแต่ พฤษภาปีนี้ถึงพฤษภาปีหน้านะครับ พอเข้าช่วงเดือนกันยายน1ถึง26 กันยานะครับ ดาวพระศุกร์ ดาวคู่จรเข้าเรือนกัมมะนะครับก็แสดงคู่ครองคนรักมาให้การช่วยเหลือสนับสนุนธุรกิจการงานนะครับ แต่เนื่องจากดาวศุกร์เล็งกับดาวเสาร์ก็อาจจะทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องนี่แหละมีเรื่องขัดใจกันความเห็นไม่ตรงกันเรื่องงานหรือเรื่องที่บ้านหรือที่ทำงานนะครับ 27 กันยาถึงวันที่ 6 ตุลาคมเนี่ยนะครับ ช่วงนี้ดาวพระศุกร์ จรเข้าเรือนลาภะนะช่วงนี้ดาวพระศุกร์เป็นนิดนะครับนะแต่ก็เข้าลาภะก็ถือว่าเป็นคนมีเสน่ห์นะ คู่ครองให้การช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดีแต่อาจจะช่วยได้ไม่เต็มที่เนื่องจากดาวพระศุกร์เป็นนิดกำลังต่ำนะครับ วันที่ 6 ตุลาถึง 16 ตุลาเนี่ยนะครับดาวพระศุกร์ 16 ตุลาจรเข้าเรือนวินาศนะครับวินาศบางคนอาจจะมีคู่ระหว่างคู่ครองคู่ค้าหุ้นส่วนนะครับทำให้เกิดความเสียหายขึ้นมาได้นะครับ หรืออาจจะมีเรื่อง มีเหตุให้ห่างไกลกันก็ได้นะครับอย่างเช่นคู่ครองอาจจะ ต้องไปทำงานต่างจังหวัดนะ บางคนที่มีกิ๊กมีคู่แบบลับๆต้องระมัดระวังนะครับในช่วงนี้ ในด้านดีดาวพระศุกร์ปัตตนิเป็นเกษตรด้วยนะครับอยู่วินาศก็จริงนะแต่ก็ยังให้คุณอยู่บางคนได้คู่ครองคนรัก ที่เข้มแข็งนะครับช่วยเหลือแบบลับๆไม่เปิดเผยนะครับ ตั้งแต่ 16 ตุลาคมนะ ถึงวันที่ 9 พฤศจิกายนเนี่ยดาวพระศุกร์ดาวปัตตนิจรทับลัคนานะครับดาวเป็นประเกษตรคนโสดก็มีโอกาสได้พบรักกับคู่ที่เป็นม่ายหรือผ่านการหย่าร้างนะครับหรือเป็นคู่ของคนอื่นมาก่อนนะครับ เนื่องจากดาวเป็นประเกษตรความรักก็อาจจะยังไม่ค่อยมั่นคงมากนักนะผู้ที่แต่งงานแล้วคู่ครองคนรักเอาอกเอาใจมากเป็นพิเศษนะครับ ศุกร์ทับลัคนาก็ทำให้คนมีเสน่ห์นะ ช่วง 9 พฤศจิกายนนะครับ เดือนพฤศจิกาดาวพระศุกร์จรเข้าเรือนการเงินนะครับก็ทำให้ชาว พิจิกโชคดีจะได้เงินจากคู่ครองคู่ค้าหรือหุ้นส่วนนะครับได้เงินเข้ามาเยอะเลยทีเดียวดาวพระศุกร์เป็นมหาจักรนะครับถ้าคู่ครองคนรักขยันขันแข็งในการทำงานหาเงินนะครับ ช่วยให้เจ้าชะตามีฐานะการเงินดีขึ้นนะครับ เดือนธันวาคมดาวพระศุกร์เป็น3กับลัคนาศุกร์3เจริญรัตน์ยศยิ่งพญาแห่เสน่ห์แรงนะครับคนโสด ไปไหนมาไหนมีแต่คนยินดีต้อนรับนะครับ ถือว่าดวงความรักก็ยังแฮปปี้ในช่วงปลายปีนะครับ มาดูเรื่องอุบัติเหตุและสุขภาพโดยภาพรวมแล้วชาวพิจิกจะมีสุขภาพแข็งแรงนะครับแต่ในช่วงกันยายนเนี่ยนะครับวันที่1ถึง18วันที่1กันยายนถึง18ตุลาคมเนี่ยนะครับ ดาวอังคารดาวประจำตัวจรเข้ามรณะ นะ ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ มรณะอาจจะเกิดเดินทางไกลแล้วเกิดอุบัติเหตุเจ็บป่วยขึ้นมาก็ได้นะครับขณะเดินทางไกล และช่วงเดือนตุลาถึงพฤศจิกายนเนี่ยดาวพุธดาวมรณะ ดาวศุกร์ดาววินาศจรมาทับลัคนา แนวโน้มสุขภาพอาจจะมีปัญหานะครับ ถ้าคอยสังเกตสุขภาพตัวเองนะครับ ถ้าเห็นอาการไม่ค่อยดีก็รีบไปปรึกษาแพทย์นะเพื่อทำการตรวจรักษานะครับ ช่วงนี้เจอทั้งฝนเจอทั้งแดดโอกาสคนเจ็บป่วยกันก็เยอะนะครับ ผมก็ไม่ค่อยสบาย ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ สนใจดูดวงโปรต่ำสุดในรอบปีนะครับ299 บาทก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เคยดู 1,000 2,000 ตอนนี้ไม่ต้องนะครับเศรษฐกิจแบบนี้มีอะไรก็ช่วยกันไปนะครับ คนไม่มีเงินก็หรือเดือดร้อนเรื่องเงินเนี่ยก็ดูให้ฟรีนะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับ @natastro นะครับหรือเบอร์โทร 0846472929 นะครับ เดินทางต้องมีเข็มทิศดำเนินชีวิตต้องมีเป้าหมายนะครับเพื่อวางแผนชีวิตธุรกิจ ต้องมีคำทำนาย <laughs> ประกอบนะครับ เพราะการดูดวงก็เพื่อเป็น guideline ของชีวิตนะครับว่าปีหน้าอนาคตข้างหน้าดวงชะตาจะเป็นเช่นใดนะครับถ้าเจอปัญหาเจออุปสรรคก็อย่าไปทุ่มทุนมากนะครับ ถ้าดวงรุ่งก็ลุยได้เต็มที่เลยนะครับ ก็ดูดวงเพื่อเป็น guideline ของชีวิตเพื่อวางแผนชีวิตและธุรกิจนะครับ เพราะสมัยก่อน แม้แต่พระราชาก็ยังมีโหรหลวงประจำราชสำนักนะครับแม่ทัพนายกองทุกคนมีโหรประจำตำแหน่งประจำตัวทั้งนั้นนะครับ ออกสู่รบต้องมีวางแผนดูดวงดูฤกษ์ <laughs> เพื่อเอาชนะคู่แข่งคู่ต่อสู้นะครับ เพราะฉะนั้น ปัจจุบันนี้นักธุรกิจใหญ่ๆพวกรวยๆเนี่ยนะครับบริษัทห้างร้านใหญ่ๆส่วนใหญ่เขาก็จะวางแผนมีโหรประจำตัวเหมือนกันนะครับมี หมอดูนะ ดูดวงผู้บริหารดูดวงบริษัทห้างร้านนะครับนะ ก็จะช่วยได้เยอะนะครับนะช่วงไหนดวงดีก็ลุยเต็มที่ช่วงไหนดวงไม่ดีก็ระมัดระวังนะครับ อย่าประมาทในการดำเนินชีวิต ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านอีกครั้งนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสมหวังตลอดไปครับสวัสดีครับ